Super Robot Wars T มหาสงครามจักรวาลหุ่นยนต์รายปี จาก V สู่ T ค่ะ สำหรับแฟนๆ Super Robot นะคะ ก็คงรู้จักกันดีนะว่ามันเป็นเกม Simulation Tactics ค่ะ เป็นเกมวางแผนสงครามนะที่นำหุ่นยนต์จากอนิเมะซีรีส์ดังๆเนี่ยเข้าต่อสู้กันค่ะ แล้วก็ตัดฉากต่อสู้ด้วย cutscene เท่ๆของตัวละครนั้นๆ แล้วก็ที่ผ่านมานะจากภาคแรกถึงภาค 4 เนี่ย แต่ละภาคก็ใช้เวลาออกนานมากค่ะ ถ้าใครเนี่ยเคยเล่นและติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าออกนานจริงๆค่ะ และเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ ก็มีการปรับปรุง Super Robot ใหม่ค่ะ จากภาค C3 นะคะ สู่ภาค V ค่ะ Super Robot War นะคะ มีการตัดทอนระบบค่ะ ให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เริ่มเพิ่มการเล่นที่รวดเร็วขึ้นค่ะ ปรับสมดุลการเล่นให้ง่ายขึ้น แล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ ก็ port ออกมาเป็น 2 ภาษาในเวลาเดียวกันค่ะ ทำให้ความนิยมในเกมซีรีส์นี้เนี่ย มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ นอกจากการปรับเปลี่ยนระบบที่ว่ามาแล้วนะ กราฟิกตอน cutscene ก็สวยงามขึ้นมากค่ะ เพราะเป็น PlayStation 4 แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การวางกลยุทธ์ ตัวละครที่ปรากฏเนี่ย เราก็จะพบว่า Super Robot War เนี่ย เขาก็ยังผูกกับลูกค้าเก่าๆด้วยอะค่ะ ก็จะมีมาชิงก้าแล้วก็กันดั้มนะ ที่เหมือนเป็นไอคอนในเกมเลย ใส่อยู่ในยุคตั้งแต่ 80 ลงไปนะคะ เพราะเป็นฐานลูกค้าหลักของเขาค่ะ แล้วก็เสริมความอินให้กับแฟนเก่าๆ ด้วยตัวละครที่อยู่ในความทรงจำ แถมท้ายด้วยการใส่ซีรีส์ใหม่ๆลงไปนะคะ เพื่อจะเพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยค่ะ จากที่เราเห็นใน V นะ ก็จะมียามาโต้ค่ะ ยามาโต้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นเก่า แล้วก็ Cross Angel ก็เป็นตัวแทนของการ์ตูนใหม่ค่ะ ใน X หรือ Cross เนี่ยก็จะมีวาทารุนะคะ แล้วก็ Buddy Complex ค่ะ ที่เป็นตัวแทนของคนสองรุ่น ในขณะที่มาชิงก้าและเหล่ากันดั้มเนี่ยก็ยังเป็นแกนประกอบเรื่องราวค่ะ จุดต่อมานะคะที่เจ๋งใน Super Robot War ยุคใหม่ก็คือการเล่นกับธีม V นะคะ ก็คือ Voyage ค่ะ จะเล่าเรื่องการเดินทางของยามาโต้นะคะ แต่ในขณะที่ X หรือ Cross เนี่ย ซึ่งหมายถึงการผสานระหว่างเวทมนต์กับเครื่องจักรนะ เขาก็จะเล่าด้วยความรู้สึกในเกมคล้ายๆ RPG ใน X เนี่ยจะมีสิ่งที่ก่อรัสังเกตเห็นนะคะ แล้วก็แอบดีใจ ตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายนะก็คือการเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนจากแบรนด์เพสโตเนี่ยมาเป็นบันไดค่ะ เพราะว่าเก่ารัดเดาตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ สุดท้ายเนี่ย Super Robot เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์รายปี นะคะ เพราะมันจะกลายเป็นบริษัทแม่เข้ามาดูแลแล้ว แล้วเข้ามาควบคุมแทนค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็เป็นจริงอย่างที่เรารัดคิดค่ะ กับ Super Robot Wars T นั่นเอง Bandai Namco เนี่ยเขาประกาศวางจำหน่ายในปี 2019 ค่ะ ก็เดาว่าน่าจะประมาณเดือน 4 หรือเดือน 5 อะไรประมาณนี้เนาะ Super Robot Wars ในชื่อ Super Robot Wars T หรือ T ก็คือเทล่านะที่หมายถึงโลกค่ะ และออกตัวอย่างแบบเรียกน้ำย่อยมาแล้วด้วยนะคะ ระบบการเล่นนะก็คงไม่น่าหนีจากเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือธีมอะค่ะ ธีมที่ใช้ในการเล่นครั้งนี้แล้วหุ่นที่จะออกมาในภาคนี้ เกาลัดก็ทำสรุปหุ่นที่จะออกมาในภาคนี้ตามนี้ให้เลยนะคะ Trider G7 ค่ะ ดันไบ ซีต้ากันดั้ม ดับเบิลแซด การล้างแค้นของชา คอสโบนกันดั้ม จีกันดั้ม โวทอน ไม้กาย กาโอไกกา แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือคิดว่ายากก็ลองหามาเล่นดูได้นะคะ Super Robot Wars เนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอก แล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีเลือดเหล็กไหลหรือสายหุ่นยนต์อยู่ในตัวค่ะ อ๋อ แล้วก็ถ้าภาคนี้เนี่ยลง PlayStation 4 และ Nintendo Switch สำหรับขาพกพาไปเล่นเนี่ยก็คงต้องพึ่ง Switch แทน Vita แล้วนะคะตอนนี้ ก็รอติดตามเกมนี้ได้เลยค่ะที่ช่องเก่าลัดเวอร์ค่ะ ไลฟ์ speedrun มาราธอนวันแรกที่จำหน่ายทันทีที่เกมออกอย่างแน่นอน <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะติดตามด้วยนะคะ จะเอาอะไรมาให้พูดบ่นให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันไปแล้ว บ๊ายบาย